สวัสดีครับผม พบกับรายการ บ้าบอคอแตก วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่อง The Shock กันนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้เดินตกลงไปในบ่อน้ำตาย แล้วเขาก็ <coughs> เห็นผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เขาได้เห็น และเห็น บัดนั้นเป็นต้นมา ที่นั่นไม่มีคนเข้าไปอีกเลย